สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Altis นะครับ 1.8 ตัว G นะครับ คันนี้เป็นปี 2008 นะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับผม คันนี้เปิดราคาที่ 169,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 ปลายๆนะครับ 4 ปี รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่สีรอบคันสวยๆเลยขัดสีมาให้รอบคันแล้วนะครับ นี่นะครับผม ยางดันลอปนะครับ ปี 21 นะครับผม นี่นะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ ปี 21 นะครับ นี่นะครับ 1.8G นะครับผม นี่นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ทะเบียน 959 ไม่ได้ให้นะครับ แค่มาใส่หลอกไว้เฉยเพราะว่ารอป้ายทะเบียนจะขนส่งมานะครับ ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนมา นี่นะครับ สภาพรอบคันสวยๆเลย ตัวท็อปจะเป็นไฟเลี้ยวออกหูนะครับผม นี่ตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวออกหู นี่ครับ รอบคันก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นลายไม้นะครับ นี่ครับ ตัวท็อปจะเป็นหน้าปัดมีแสงนะครับผม ไมล์230,000 240,000นะครับ ใกล้ละ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่เบาะหนังนะครับผม นี่เบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับผม นี่คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะ นี่ครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีตัว cruise control นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ตัวท็อปก็จะมีพักแขนกลางนะครับ ที่วางแก้วน้ำตรงนี้ นี่นะครับ ตัวท็อปนะจะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับ แล้วก็ตัวท็อปก็จะมีม่านหลังด้วยนะครับ นี่ม่านหลังใช้งานได้ปกติ ชึบ นี่เอามาเกี่ยวปุ๊บ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างครับ นี่นะครับ ฝาท้ายก็เดิมๆเลยนะครับ รถไม่เคยชนนี่นะครับ ข้างเดิมหมดนะครับ นี่ตรงนี้ก็เดิมหมดนะครับ เดิมๆหมดนะครับ เดิมๆหมดนะครับ อันนี้ครับ ข้างหลังก็ปกตินะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันบ้างครับ นี่ห้องเครื่องก็เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงครับ นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้ามากันในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเทสระบบไฟฟ้าภายในรถให้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเบาะนะครับ นี่เบาะเลื่อนได้ปกตินะครับ นี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกใช้งานได้นะครับ นี่ใช้งานได้ครบหมด4บาน กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้หมดนะครับผม วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เก็บเหรียญ นี้ใช้งานได้หมดนะครับ วางแก้วน้ำนี่นะครับ ใช้งานได้หมด แล้วก็ที่เก็บของนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม นี่ครับรถขับดีมากนะครับใครหาใช้งานอยู่ช่วงล่างเก็บมาให้หมดแล้วนะครับผม นี่เครื่องเกียร์ดีนะครับ100แล้วครับ120แล้วครับ นี่ ใครหาใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับขับทางไกลสบายนะครับ ถ้าใครสนใจสอบถามได้นะครับผมขอบคุณครับ